วันนี้ส้มโออยู่กับรถแบรนด์หลักแฮชแบ็ก5ประตูบอกเลยว่าได้ตัวท็อปราคาดีด้วยกับตัว Honda Mobilio 1.5 ตัว RS ปี 2020 สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรถกลุ่มเครื่อง City Car 1.5 นะคะ การขับขี่ค่อนข้างดีเยี่ยมแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวภายในขนาด 7 ที่นั่งเลยนะคะ เป็นตัวกลุ่มรถ MPV นะคะ รถครอบครัวไซส์เล็กนั่นเอง
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC thorauto ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ส้มโอกันเช่นเคยเลย ที่ thorauto สำนักงานใหญ่สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ เป็นรถครอบครัวขนาด city car แฮชแบ็ก5ประตูแถมราคาดีตัวท็อปบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ไม่ได้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปรีวิวของตัวรถก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตของช่อง thorauto นั่นเองนะคะ วันนี้ส้มโออยู่กับรถแบรนด์หลักแฮชแบ็ก5ประตูบอกเลยว่าได้ตัวท็อปราคาดีด้วย กับตัว Honda Mobilio 1.5 ตัว RS ปี 2020 สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรถกลุ่มเครื่อง City Car 1.5 นะคะ การขับขี่ค่อนข้างดีเยี่ยมแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวภายในขนาด 7 ที่นั่งเลยนะคะ เป็นตัวกลุ่มรถ MPV นะคะ รถครอบครัวไซส์เล็กนั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนะคะ เบอร์ปักหมุดด้านล่างหรือว่าจะทักนะคะ ในส่วนของแอดมินของบริษัท thorauto ได้เลย คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียง 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ กรณีจัดไฟแนนซ์เนี่ยมีเครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจและกำลังมองหาอยู่รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดและออปชั่นของรถกันสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัว Mobilio เองนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวกลุ่มรถ MPV Hatchback นะคะ ที่เป็นตัวรุ่นนิยมเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวโฉม Minor Change นะคะ ได้เป็น RS Top สุด มาพร้อมกับตัวโฉมหน้าหล่อๆ แบบนี้นะคะ เป็นสไตล์ Honda เลย ไฟหน้านะคะ เป็นแบบไฮโดรเจนนะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้พร้อมเลย ไฟตัดหมอกล่างก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้รถสีบรอนซ์เงิน เป็นสีเดิมโรงงานนะคะ ไม่ได้มีการ ดัดแปลงหรือมีการเปลี่ยนสีแต่อย่างใดนะคะ มาดูในส่วนของล้อกันสักนิดนึง ตัว RS นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวล้อแม็ก two-tone แท้นะคะของ Honda เลย ยางนะคะ เป็นยางดันล็อกหน้ายาง 165/65 นะคะ R15 นั่นเองก็ถือว่าเป็นแม็ก standard โรงงานการใช้งานนะคะ รับประกันนะคะว่าในส่วนของตัวซุ้มล้อภายในนะคะ สวยโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียด body สันเงาคมต่างๆ ตัวรถนะคะ ปรับสภาพมานะคะ พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวมาดูภายในกันสักนิดนึงนะคะ ตัวภายใน RS นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำตัดด้ายแดง มาพร้อมกับตัวรายละเอียดนะคะ ภายในสะอาดสะอ้าน ในส่วนของตัวรายละเอียดรถนะคะ แผ่นเพจยังอยู่นะคะ ลูกค้าเช็คประวัติได้ ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยบอกเลยว่าคันนี้ได้ฟิล์มแบบ 3M ด้วยนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มมาก มาดูรายละเอียด body หลังนิดนึงนะคะ ตัวท็อปนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวชุดแต่งนะคะ RS ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตข้าง หรือจะเป็นรายละเอียดด้านหลังนะคะ ได้ตัวเซ็นเซอร์ถอยมาถึง 2 จุด มีในส่วนของตัวกล้องถอยโรงงานนะคะ ติดมาให้แล้ว สปอยเลอร์ด้านบนนะคะ พร้อมใช้ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ตัวไล่ฝ้าต่างๆนะคะ สภาพสวยไม่มีรอยฉีกขาดโลโก้อักษรอยู่ครบหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันสักนิดนึง ตัว Mobilio อย่างที่บอกนะคะ เป็นตัวกลุ่มรถ MPV ขนาด 7 ที่นั่งนะคะ ก็จะเป็นแบบ 3 ตอนนะคะ เบาะหลังนะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะอย่างนี้ได้นะคะ หรือว่ากรณีการใช้งานถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มพื้นที่นะคะ ก็สามารถพับเก็บนะคะ ด้านหลังเพิ่มได้อีกแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เพิ่มพื้นที่การใช้งานได้อีกนะคะ ถือว่าเป็นรถกลุ่มแฮชแบ็กอเนกประสงค์นะคะ ด้านหลังก็ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ มีแอร์หลังให้เรียบร้อย ลงถาดยางนะคะ รายละเอียดรถดีๆ แบบนี้ราคาเพียง 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปี 2020 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ด้วย สนใจนะคะ รีบติดต่อได้เลย เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านหน้าฝั่งคนขับกัน ภายในนะคะ พื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยได้ในส่วนของตัวนะคะออปชันไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอ DVD แอร์แบบออโต้นะคะเกียร์ออโต้สภาพสวย การสตาร์ทนะคะของตัวรถนะคะ การใช้งานจะเป็นแบบกุญแจ Smart Keyless นะคะ ใช้งานคู่กับระบบแบบ Push Start นะคะ เดี๋ยวส้มโอทำการสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ณปัจจุบันเลย คันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับตัว Honda Mobilio 1.5 ตัว RS นะคะ ตัวท็อปสุดปี 2020 คันนี้ไมล์เพียง 40,000 กิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าได้รถสวยปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตรงนี้เลย และที่สำคัญนะคะ ด้านข้างนะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยก็จะได้เป็นในส่วนของตัวการปรับพับกระจกแบบไฟฟ้า มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบนะคะ รถสไตล์ครอบครัว MPV 7 ที่นั่ง และผ่อนถูกนะคะ เริ่มต้น 7,000 บาท บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่ง มาต่อกันที่เครื่องยนต์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ รับประกันเครื่องยนต์แท้เดิมนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์จะเป็นแบบ Honda iVTEC นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบประหยัดน้ำมันนะคะ ประมาณ 16-18 โลลิตรเลยนะ เป็นเครื่องยนต์กลุ่ม city car รับประกันนะคะ สวยเดิมหมดน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงแท้เดิมแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาหรือสนใจนะ สามารถติดต่อส้มโอจากนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ เบอร์ปักหมุดด้านล่างได้เลย หรือจะติดต่อทางแอดมินก็ได้เช่นกันนะคะ ย้ำอีกครั้งกับตัว Honda Mobilio 1.5 ตัว RS ปี 2020 ตัวท็อปนะคะ ราคา 139,000 บาท จัดไฟแนนซ์จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,000 สำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อนะคะ ข้อความหรือเบอร์ปักหมุดด้านล่างได้เลย ก่อนที่จะจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตช่อง Thor Auto นั่นเอง วันนี้สโมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ